สวัสดีค่ะ วันนี้อูเอา ห้า ท่าวอร์มก่อนออกกำลังกายมาฝากนะคะ ท่าแรกนะคะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่และกล้ามเนื้อแขนค่ะ ให้เรายืนนะคะ ปลายเท้ากว้างประมาณไหล่นะคะ จากนั้นยกแขนขึ้นเป็นรูปตัว ไอ และก็เป็นรูปตัว วาย และเป็นรูปตัว อี ค่ะ ตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ทำประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ ท่านี้ ท่าที่สองนะคะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อขาค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ยืนกางขากว้างประมาณไหล่นะคะ จากนั้นยกขาขึ้นนะคะ พร้อมกับใช้มือด้านตรงกันข้ามแตะสลับไปมาซ้ายขวา ตามที่เห็นในคลิปเลยค่ะ ท่าที่สามนะคะ เราจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อสะโพก กระดูกเชิงกราน เข่า และข้อเท้านะคะ ให้เรายืนกางขากว้างประมาณสองช่วงไหล่นะคะ ยืดมือออกมาข้างหน้า จากนั้นย่อเข่าข้างหนึ่งไปทางด้านข้างนะคะ แล้วก็สลับไปมาซ้ายขวาค่ะ ทำช้าๆนะคะ ท่าที่สี่นะคะ จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแขน หัวไหล่ กล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อสะโพก และข้อต่อต่างๆนะคะ ท่านี้เราจะยืนกางขานะคะ กว้างประมาณสองช่วงไหล่นะคะ กางแขนออก ย่อเข่าลงข้างหนึ่ง พร้อมกับใช้มือฝั่งตรงกันข้ามนะคะ มาแตะตรงตาตุ่มนะคะ ทำสลับไปมาซ้ายขวาค่ะ ท่าที่ห้านะคะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อขานะคะ สะโพก และข้อเท้าค่ะ ท่านี้เราจะยืนกางขากว้างประมาณสองช่วงไหล่นะคะ จากนั้นใช้มือแตะที่พื้น โน้มตัวไปด้านหน้า พร้อมกับเปิดส้นเท้า จากนั้นโน้มตัวไปด้านหลัง พร้อมกับเปิดปลายเท้านะคะ อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ จะได้ป้องกันการบาดเจ็บค่ะ